กำลังก็ลาดูนาก็เหลือง เอ้ยไม่คือ ดอกนาการเอ้ยนาคนเลยจะทำยังไงแม่หนูจะลองดู ให้ได้เลยวันนี้จะต่อยเอาชื่อให้คนลือคนลั่น
ไอ้ต่อมึงถ่ายมันสิ
มันหักเท่าไรชายไม่เคียงก็พี่เรื่องกระชังมีแต่จะตกยกสี่ตายหรือยังก็ช่างมันยังก็ช่างมันจะตั้งก็ช่างหมูเป็นหนูนาอย่ามาขู่
ถ่ายมันสิ
วังช่าง แมว แม่นามนคนละเปรียว จะตามเขียว ตามแค่กำลังจะลาแขนขาจะเล่ถูกน้ำก็แข็งอยู่ตามเคย
เดี๋ยวผมสอนจะก่อนก่อน
คือผ่าลายคนโลอย่ามาคุยโม้ ปวดคนเลยเห็นแต่ขาดเลือดหน้าเปือดก็งอกมาหลายคน แล้ว
<coughs> เห็นแต่หน้าเปือดขาดเลือดสอกลอก